พันลูกหม้อไว้ยอด ชีวิตทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทุกครั้งเราจะทำการต่อสู้ เราต้อง เรียกว่าไหว้ครู มวย ดอกแม่ธรณี ดอกสร้อยมาลา สาวน้อยปะแป้ง หงเหิน ดอกสร้อยมาลา อุ๊ยโดนไหมฮะ ยังไม่โดนนะฮะ ขออีกรอบ มาทางนี้บ้าง เอาละ เล็งแล้วครับเล็งแล้วลบดีๆเด้อ โดนไหมนะ ยังไม่โดนอีก แม่ อะไรอะไรหาอะไรหาอะไร ขวางระเบิดตูมโอ้โหหนีไม่ทันแน่นอน <laughs> ยิงไม่โดนขวางระเบิดเลย หลับหอกโลกกษัตริย์นี่เจ้าจิ๋วครับลำอยู่นี่ครับสืบสานกันนะฮะ อมหรือยังระวังบาดมือนะไอ้หนู แม่นี่นะครับลูกหลานของท่านนะครับ ท่านน่าส่งเสริมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ควรส่งเสริมสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ สุดยอดจริงๆ อย่าบอกนะ โอ้โหต่อยกับเด็กเลยครับวันนี้ <laughs> เคยไปเที่ยวสุโขทัยที่นะครับไปยืนพ่นไฟที่ปืนใหญ่เลยนะวันนี้ต่อยเด็กนะฮะ อย่าให้ติดต่อยแล้วกันนะ เอาละ จิ๋วแต่แจ๋ว เล็กพริกขี้หนู ยังไงผมก็เชียร์เด็กอยู่ดีครับ <laughs> มา เอาล่ะเดินเอาไงเอาไงนี่มา <laughs> เก่งต่อยเด็กไว้จะได้จำไว้ได้ไปเที่ยวสุโขทัยจะแซวซะหน่อยเก่งแต่เด็กอุ้ยต่อยแล้วมาไอ้นี่โอ้ยจับตีนี่นี่ลูกไอ้หนมต้มสอนเด็กนี่หว่า มา อ้าวเทเทเจอเด็กต่อยเมาเลย นี่ครับเมาหมัดนะฮะอย่าไปเมาอย่างอื่นรู้จักตีจบจบนี้เลยครับสลับฟันปลาเลยเอาลุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่ตีสลับฟันปลาเจอเด็กต่อยเอาละหาไว้เอาอะไรทำอะไรโอ้ยถีบเด็กโอ้ยน่ารักจังเลย มารู้จักนี่ หนุมานฟาดคุมพันนะฮะท่านี้ ฟาดลงไปแล้วโอ้โหเจอเด็กฟาดมา แม่ เอามาเข้ามาแน่ก็เข้ามานี่นะครับฐานศิลป์การต่อสู้สองหมัดสองศอกสองเข่าสองเท้าหนึ่งศีรษะนี่หมอนยันหลักรู้ไหมล่ะท่านี้ท่าอะไรรู้จักหักงวงหักงวงไหมโอ้โหหิ้วเด็กเลยแทงเข่าหักงวงไงลาเหรอเนี่ยรู้จักนี่หนุมานฮาวายแหวนเฮ้ยเตะโอ้โหสุดยอดขอเสียงปรบมือครับนี่ อ้าว กำลังมันเลยเรียบร้อยซะแล้ว โอ้โหเก่งมากครับนี่ครับ